ค่ะสำหรับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์รวมถึงธนาคารออมสินนะคะได้มีความร่วมมือกันแล้วก็ดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งโครงการนี้เองเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอยู่สองประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง การยกระดับการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากการบริหารจัดการกลุ่มรวมถึงพัฒนาสมรรถนะของผู้ประกอบการชุมชนรวมถึงวิสาหกิจชุมชนและขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่การเรียนรู้ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะในปีนี้เองนะคะเราก็ได้ลงพื้นที่ห้ากลุ่มด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านหัวงัวค่ะกลุ่มผลิตไม้กวาดดอกหญ้าบ้านโพนาดีนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้ามัดหมี่และหมอนขิดบ้านด่านเหนือศูนย์เรียนรู้กลุ่มบ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองนกเขียดนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงกวางจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งห้ากลุ่มนี้เป็นการบริการวิชาการที่ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากรวมถึงการขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่จะทำให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยได้ใช้ชุมชนนะคะเป็นโซเชียลแลบหรือว่าพื้นที่ในการเรียนรู้นะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นชุมชนเองหรือว่ามหาวิทยาลัยรวมถึงธนาคารออมสินเนี่ยต่างเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์รวมถึงกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการกับเราก็ได้มีโอกาสในการพัฒนาและยกระดับองค์ความรู้แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสินและก็มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ
ในนามคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับเราก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ดำเนินการในการขับเคลื่อนในภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งในนามของคณะแล้วเนี่ยเราก็จัดการบูรณาการระหว่างจัดการเรียนการสอนนำนักศึกษานำคณาจารย์นำองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดจากการวิจัยของตัวอาจารย์และนักศึกษาเองไปยกระดับกลุ่มชุมชนภายใต้จังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงนะครับการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ทำให้นักศึกษาของเราและอาจารย์เรามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นในการที่จะบูรณาการการเรียนการสอนกับชุมชนเพื่อ ไปสู่เป้าหมายของมหาวิทยาลัยที่ตอบโจทย์ชุมชน ซึ่งเป็นภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยของเราและก็คณะของเราอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่เป็นผู้อุปการะหลักในการดำเนินกิจการและให้งบประมาณในการขับเคลื่อนในส่วนของมหาวิทยาลัยเอง เพื่อให้สู่เป้าหมายในการพัฒนาชุมชนและยกระดับที่สูงขึ้น